ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย
อ่า <laughs> กลับมาแล้วครับอ่ะตอนนี้ขอต้อนรับคุณหนิงและคุณจิ๊บนะฮะที่ร่วมรายการกับเราในช่วงนี้อรุณสวัสดิ์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เล่าให้ฟังนิดนึงว่าเมื่อกี่อาทิตย์แล้วนะที่เราได้เจอกัน
คุณ
สามอาทิตย์
ที่ไปกับพี่วูดดี้ใช่ไหมคะ
ใช่
ประมาณสามอาทิตย์
สามอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราได้มีโอกาสไปมหาลัยธรรมศาสตร์
สามอาทิตย์
แล้วก็มีการเปิดตัวไม่ใช่มีการวาง
อ่า
b'secret ในในฮอลล์
รับนัดรับ
งานรับแล้วคนก็เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศเลยมาแล้ว
นัดรับค่ะ
คุณคนเยอะ
แล้วตอนแรกเนี่ยเราก็เห็นว่าหุ้ยทำไมมันยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้ใช่ไหมฮะแล้วพอไปคุยกันก็เลยค้นพบว่าเอ้ยเพิ่งมีการวางขายเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานั่นเอง
โอ้โห
สามเดือน
และกระแสดีมาก
คือจริงๆจะบอกว่าเอ่อ B Secret เนี่ยหนิง
เยอะมากเลย
อันนี้คือไลฟ์ของเราวันนั้นที่ไปนะเออ
หนิงหนิงเป็นดาหนิงเป็นดาราคนแรกที่ที่ได้ลองใช้
ครับ
ค่ะ
สามเดือนจริงๆจนกระทั่งดูที่พี่วูดดี้ไลฟ์หนิงก็ได้ดูแล้วหนิงก็โทรไปถามจิ๊บบอกเฮ้ยจิ๊บมันอลังการขนาดนี้เลยเหรอ
อืม จริง
เออคนเยอะ
เออ
แล้วมันเป็นแบบนั้นจริงๆเหรอไม่ได้มีการแบบจัดจ้างจัดสร้างใช่ไหมอะไรเงี้ย
มาก
ไม่มีการจ้างคนมา
คุณผู้ชมที่เพิ่งเปิดมาหรืออ้นกับกิฟอาจจะไม่
เออ
get จิ๊บเล่าหน่อยดีกว่าว่ามันมันคืออย่างอะไรยังไง
ค่ะ
อืม
คือสินค้าตัวนี้นะคะ พี่จิ๊บเนี่ยเปิดมาขายมาสามเดือน
ค่ะพี่จิ๊บ
จ้ะ
แต่ก่อนหน้านี้คือพี่จิ๊บมีสกินแคร์ที่ทำอยู่แล้ว แต่เพิ่งจะมาจับตัวนี้ได้สามเดือน
ค่ะ
ครับ
อืม
เสร็จแล้วสามเดือนเนี่ยยอดจองยอดสั่งยอดขายตอนนี้ประมาณสองล้านกว่ากระปุก
โอ้โห
พี่จิ๊บมันเกิดจากอะไรอะคือคืออ้นอยากรู้ปกติเนี่ยเวลา
พี่จิ๊บทำได้ยังไงมหกรรมขนาดเนี้ย
สองล้านกว่ากระปุกนะ
คือปกติเราก็ส่งไปรษณีย์กันให้ messenger ไปส่งทำไมเราถึงต้อง
อ่า
มัน
ใช่
นัดรับแบบ
ส่งไม่
แบบ
นี้
ไหวอ่ะอ้นดู
มันต้องยังไงอะ
ดูของมันเยอะมากไปรษณีย์คือแบบ
อ๋
อ๋อ
ฉันไม่รับเธอแล้ว
อ
อ๋อ
ไม่ไหวแล้ว
เพราะว่ามันเยอะมากแล้วตัวแทน
ไม่ไหวมันเยอะเกินไป
ฉันไม่รับเธอแล้ว
เขาก็คือเอารถหกล้อรถกระบะรถอะไรมาขนเพราะว่าคนนึงเขาก็สั่งเป็นหมื่นๆกระปุกเขาก็
เออมันรับไป
อืม
ขนกันไป
โอ้โห
คือครีมมันดีมากอะเนาะ
ทีมมันดี
มันคุณสมบัติมันขนาดไหนครับพี่อยากอยากฟังอยากลอง
ใช่
คือคือจิ๊บอะเอามาให้หนิงลองแล้วจิ๊บบอกพี่หนิงตัวนี้มัน
ให้หนิงเล่า จ้ะ
work มากแต่ตอนที่หนิงเห็นราคาตอนแรกหนิงบอกจิ๊บหนิงไม่กล้าใช้หนิงพูดกับจิ๊บอย่างนี้เลยนะ
ทำไมรู้ไหม
เพราะมันสามร้อยหกสิบบาท
อ่าเออเออ
ใช่
แต่จิ๊บบอกว่า
เออ
ราคามันไม่แพง
พี่หนิงมัน work มากเพราะว่ามันผลิตในไทยแล้วคุณสมบัติของมันเนี่ยมันเอามาจากผึ้งเขาเรียกว่าน้ำผึ้งป่า
อ่า น้ำผึ้ง
ป่าอืม
แล้วคุณสมบัติเวลามันเอาของที่เป็นสรรพคุณจากธรรมชาติมาใช้
อืม
อืมอืม
ราคามันจะถูกมันก็ช่วยหมดตั้งแต่ว่าว่าหน้าขาวคน
อ๋อ
อ่า
ค่ะ
ที่เป็นสิวมีแบบแบบเออเป็นผดเป็นผื่นรูขุมขนไม่
เป็นผดเป็นสิว
แพ้เพอได้
กระชับแพ้
ใช
หมด
เพ้อมัน่ใช้ได้หมดเพราะจริงๆเรารู้อยู่แล้วว่าน้ำผึ้งเนี่ยคือ
พึ่งอะช่วย
ตัวที่มันช่วยในเรื่องของผิว
ใช่ใช่
ใช่
โดยตรง
อ่ะเราเข้าใจมันก็มีบางคนเหมือนกันที่แบบเอ๊ะราคาต่ำกว่าปกติไม่กล้าใช้แต่จริงๆคือมันเป็นธรรมชาติ
อ่ะ มันเป็นธรรมชาติใช่
ใช่แล้วเราอยากให้ทุกคนใช้ได้จับราคาจับต้องได้ไม่ใช่แบบเป็นพันคือใช้ซ้ำได้ถูกใจก็
มันก็เลย จับต้องได้
อืม
สบายกระเป๋าหน่อย
แล้วที่คุณวูดดี้เข้าไปนั่นคือเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายไปรับวันนั้นเหรอหรือยังไง
เออ
ใช่ใช่
วันนั้น
คุณเป็น
ก็มา
เขาก็ไปรับเหมือนกัน
คุณดูเหมือนตัวแทนจำหน่ายอ่ะคุณ
ผมไม่ได้เป็นตัวแทน
ไปดู
วดอ
ไปดูเชิญไป
ไหนเล่าสิ
เราไปไลฟ์
ดู
อ๋อไปดูปรากฏการณ์
น้องพีมทีมงานเราบอกว่าพี่วูดดี้มันอลังการมากแล้ว
ใช่
โอ้
ก็ก็คุยกันว่าเออไปถ่ายไลฟ์ไหมแล้วเราก็ไปแล้วไปแบบไม่รู้มา
เราก็ไม่เคยเห็น
ไม่รู้ว่าข้างในจะเป็นอะไรพอพี่
ก่อนนะ
อืม
วูดดี้เปิดเข้าไปดูดูครั้งนี้นี่ อันนี้สามแสน
คุณไม่เหมือนมีกีฬาสีอ่ะ
เหมือนกีฬาสีเออ
แล้วบอกว่าทำไมต้องปิด
เออเหมือนมีกีฬาสี
ปิดหอประชุมขนาดนี้เขาบอกว่ามันมันยิ่งใหญ่มาก แล้วเราก็บอกว่าเออดีคือเรานึกถึงเรานึกถึงอย่างนี้นะนึกถึงแม่ค้า
จริง
ค่ะ
นึกถึงคนขายที่เขาได้มีโอกาสเอาเนี่ยผลิตภัณฑ์เนี่ยไปขายต่ออีก
อืม อืม
อืม
เยอะมากมายเป็นการสร้างรายได้ให้กับหลายๆคน แต่ความเจ๋งวูดดี้ว่ามันคือตัว product เอง
จ้ะ
อืม
ที่เราเปิดดูแล้วมันก็จะเป็นกลิ่นน้ำผึ้ง
ค่ะ
ซึ่งน้อยครั้งที่เราจะได้เห็น
อ่าอ่า
product ที่มันมาจาก honey อ่ะ
ใช
อืม
มันมัน่คือมันคือกลิ่นถูกป่ะ
อันนี้คือจิ๊บแบบ
คือ
เลือกตัวนี้มาเป็นตัวแบบตัวหลักเลย เพราะว่าจิ๊บมองว่าน้ำผึ้งเนี่ยมันเป็นอะไรที่ธรรมชาติที่สุดแล้วก็คือเขาก็ใช้ในการบำรุงผมบำรุงหน้ากันมานานแล้ว
อืม อืม
อ่าใช่
เนาะ อืมจิ๊บก็เลยจับตัวนี้ขึ้นมาเป็นตัวชูโรงซึ่งพอลูกค้าไปใช้แล้วแบบใช้ดี
อีกวันนึงก็ถามกันมันคือปรากฏการณ์ของการตลาดที่ยิ่งใหญ่ทำให้
อืม
โอ
คน้ ชอบเห่อกันมาหรือแห่กันมาหรือตัว
จริง
Product มันเป็นอะไรวันนั้นเราถามทีมงานทุกคน นะไม่ได้ถามแค่เจ้าของถามทุกคนทุกคนว่าเฮ้ยพี่วูดดี้อย่างทีมงานที่เป็นผู้หญิงนะเขาบอกว่าพี่ Product เนี่ยมันมันไม่เหมือน Product อื่น
จ้ะ
มันเป็นอะไรที่แบบหนึ่งเข้าถึงง่ายสองราคาโอเคสามก็คือว่ามันมันมีนวัตกรรมก็คือมันเป็นเรื่องของ honey เข้ามาเกี่ยวข้อง
เออจริงๆเนี่ยได้กลิ่นน้ำผึ้งเนี่ย
ใช่
ถูกป่ะ
ได้
เออ
ถูกป่ะ
กลิ่นไหม
น้ำผึ้ง
ถูกป่ะ
พี่จิ๊บไม่มี
เลย
เออ
วางขายตามท้องตลาดใช่ไหมคะ
ไม่มีเพราะพี่จิ๊บเน้นว่าถ้าไปวางขายตามท้องตลาดพี่จิ๊บกลัวราคาเสีย
เพราะว่าอะไรคะ
ครับ
คำว่าเสียนี่
อ๋อ
อ๋อ
คือแบบตัวแทนเราจะอยู่ไม่ได้นะตัวแทนคือตัวแทนที่
เออเออ
คือ
เป็นครอบครัวจริงๆเราอยู่กันมานาน
เมื่อวานไปอ่ะเซอร์ไพรส์เรื่องที่จิ๊บดูแลตัวแทน
เออยังไงคะ
คือเขาเขาเหมือนแบบเหมือนเหมือนไม่เคยเห็นแบรนด์ไหนหรือ Product ไหนที่แบบว่าทำให้ตัวแทนรักเขาว่าตัวแทนทุกคนรักเขาแล้วก็จะมาอ้อนวอน
เรียกว่าคุณแม่เรียกว่าเรียกว่าอะไรนะเรียกว่าคุณ
พี่จิ๊บพี่จิ๊บพี่จิ๊บคุณแม่อะไรเงี้ย
คุณแม่
แม่
คุณแม่
ขอถ่ายรูปหน่อย
ขอขอถ่ายรูปหน่อยขอสินค้าเพิ่มหน่อยเพราะว่าเวลาตัวแทนออเดอร์มาเสร็จนางไปลดสินค้าเขาจ้าบางคนบางคนออเดอร์มาสามแสนอย่างเงี้ย
รถ สมมุติเขาสั่งมาสามแสนเอาไปแสนห้าไม่เอา
อืม เออไม่ให้เยอะ
ทำไมอ่ะ
ผลิต
เกินทำไมอ่ะหนูก็ได้ยินมา
คือเราเราผลิตกิฟต์เราต้องคุมคุณภาพด้วยไม่ใช่แบบโอ้ยเงินมาฉันเอาฉันก็รีบทำรีบทำเออเออเรา
อ๋อไม่ใช่ว่าทำธุรกิจแบบหิวเงินอย่างนั้นไม่เอาเรา
เรา
ก็ได้แค่นี้ล็อตนี้
ต้องดูแลกันอ๋อ
เรา
พอแล้ว
ไปเดินด้วยตามกลุ่มต่างๆแล้วเขาขอถ่ายรูปเราก็เสีย self เลยมีแต่คนตะโกนมาคุณแม่ขอถ่ายรูปแล้วก็เอ๊ะ
คุณแม่ไง
โอ้
พูดถึงกับพูดกับเราหรืองงมากเออ
พี่ พี่รู้สึกเหมือนหนูใช่ป่ะ
ทำไมคุณไม่สนใจ
ใช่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 
พี่รู้สึกเหมือนหนูใช่
คุณ
แล้วก็
ป่ะ
เออ
เราก็งงอ่ะไม่เคยมีใครเรียกคุณแม่งงมากแต่เอ้า
เออ
เขาเองดีกว่าเอออย่างเงี้ยเออ
เออ ไปเมื่อวานมีหนิงไปมีแตงโมไป
มีวุ้น
จ้ะ
มีวุ้นเส้นไปพวกเราสามคนหันมาคุยกันแล้วบอกว่าเฮ้ยดารามีตายนะงานเนี่ย
เส้น
ต้องตายสิเสียความมั่นใจนะคุณแม่
เขาเขาไม่ขอถ่ายรูปเขาจะ
เออเออ
ตายรูปคุณแม่
ถ่ายรูป คุณแม่จิ๊บไงเออเพื่อ
เออเออ
อยากจะคือเขาเป็นคนที่ดูแลตัวแทนดีมากแล้วเมื่อวานหนิงก็ได้มีโอกาสคุยกับตัวแทนเพราะเราก็อยู่ในวงการธุรกิจเหมือนกันใช่ไหม
อุ้ยนี่เยอะกว่าอีกนะเนี่ย
จ้ะ
ครับ
แล้วคุยกับตัวแทนตัวแทนบอกว่า คือเขาเนี่ยสามารถที่จะทำให้ตัวแทนเขาเนี่ยดูแลทีมได้ดีอ่ะ
อืม
คือเหมือน support กันเหมือนเป็นพี่เป็น
อืม
คือเหมือนเรา
น้องกันมันเลยทำให้แบบ
เราใส่จรรยาบรรณไป
อืมค่ะ
ในการอบรมตัวแทน
จ้ะ
ตัวแทนเขามีจรรยาบรรณอยู่ในในใจเขาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วเวลาเขาไปสื่อสารต่อเนี่ยเราไม่ต้องเหนื่อยเลย
อืม
ตัวแทนเขาจะไปสื่อสารกับตัวแทนย่อยของเขาเขาจะ
เหลือเขา
อืม
ดูแลใครทำผิดกฎใครขายตัดราคาใครไม่น่ารักต่อเพื่อนๆ
อ๋อเป๊ะ
เอาออก
ทุกคนไม่ใช่คู่ไม่ใช่คู่แข่งทุกคนเป็นคู่ค้ากัน
ๆคู่ค้า
เออ
เราต้องเอื้อกัน
กันอ่า
อืม
ออเดอร์คนนี้ฉันของหมด เธอมีไหมอ่ะเอาไปสิลูกค้าช่วยกัน
พี่จิ๊บพี่จิ๊บยอดออเดอร์ล่าสุดเนี่ยกี่ล้านกระปุกพี่
สองล้านสองล็อตเดียว
ล็อตเดียว
แล้วก็ขอลดเขาเหลือล้านสอง
ดูสิต้องลดก่อน <laughs> ที่ลด
เพราะว่าพี่
มันไม่ไหว
เพราะอะไร
จิ๊บบอกว่าไม่ให้สั่งเกินล้านกระปุกด้วยใช่ป่ะคะต่อล็อต
ใช่ใช่อย่าเกินต่อล็อตเลยมันไม่ไหวมันผลิตไม่ไหวไม่งั้นมันต้องแบ่งรับกันฮอปิดอีก
ไหว
พึ่งตายไม่ไหวแล้วนะพึ่งตายไม่ทันแล้ว
เพิ่งเพิ่งเออเพิ่งผลิตไม่ไหวนะ
น้ำผึ้งผลิตออกมาปุ๊บอาฉันมาอีกแล้ว
ไม่แล้ว แล้วน้ำผึ้งอ่ะมันน้ำผึ้งอ่ะมันไม่ได้เก็บง่ายๆนะ
อะไรนะ
จริงมันต้อง
เวลามันจะเก็บมันต้องเก็บในช่วงที่แบบอากาศแห้งๆแล้วค่อน
ไม่ไหวแล้ว
เออ
ข้างแล้งต้องใช้คำว่า
อืม
อ่า
แล้งนะ
อืม
เพราะถ้าน้ำฝนมันตกลงมาช้าหรืออากาศชื้นๆเนี่ยไอตัวผึ้งเนี่ยมันจะเจือจางมัน
เจือจาง
ไม่ได้อีก
จะไม่ได้ผึ้งที่บริสุทธิ์
อ๋
หรอเพิ่งบอก
อืม
อืม
ฉันไม่ไหวแล้วช่วงนี้ฝน
อ
นั่นแหละ
ตกนะ
โอ้ดีจังเลยอ่ะ
วันนี้วันนี้เสนอเรื่องนี้เพราะอยากให้เห็นหนึ่งเรื่องก็คือว่าเวลาเราจะมี Product ใหม่เข้ามาในตลาดทั้งที่มันมีครีมเยอะมาก
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่า Product ของคุณเนี่ยมันไม่มีความต่างเนี่ย การที่คนจะ recognize หรือว่าเห็นว่ามันเอ้ยน่าสนใจมันไม่เกิดขึ้นแน่นอน สองระบบในการสร้างขึ้นมา สังเกตไหมว่ากับหลาย ๆ แบรนด์เนี่ยของเขาเนี่ยการเล่าเรื่องการเชื่อมโยงกับผู้จัดจำหน่ายโทษทีผู้อ่าเรียกว่าผู้ตัวแทน
ตัวแทนอ่า
ตัวแทน
มันไม่เหมือนกับที่อื่นนะดังนั้น ไม่ได้มองแค่ว่าเป็น Product แต่มองว่า System หรือระบบทั้งหมดเนี่ยมันมีความต่างดังนั้น เงินที่ได้มาเป็นล้านๆหรือว่ายอดสั่งเป็นล้านๆเนี่ยมันได้มาจากการที่คุณมีของใหม่ ไม่ใช่เหมือนกับว่าเอ๊ะเอาเหมือนชาวบ้านแล้วก็ตามตาม
อืม
เขามีมาร์คด้วยดิฉันเคยลองใช้มาร์คเขา
ตามกันมา
มาน้ำ
เป็นก้อน
เหรอ
ผึ้งเหรอ
กลมๆทำ
เป็นก้อน
ใช่คุณกิ
เป็นเหมือนรัง
กลมๆ
ฟเคยลอง
ผึ้ง
เป็น
อ่ะแล้วมัน
เหรอ
เออ
สบู่
เหนียวเหนียวยืด
มันเรียกสบู่ลูก
เออ
ยืด
อืม
ผึ้งเออ
แล้วก็อย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
ตบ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 
หนึบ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 งี้ดิฉันเคย
แต่ที่เจ๋งคือกิฟต์มันคือแค่สามเดือนใช่ป่ะ
สามเดือน
ใช่
สาม
ค่ะ
สามเดือนที่ผ่านมาแล้วมันมาถึงนี่ได้
เดือน
ใช่
เก่งมากเลยเนาะ
เคล็ดลับคือ
คือรักในสิ่งที่ทำแล้วก็ให้ใจกับมันแล้วก็เราดูแลทุกคนด้วยใจแล้วก็อยู่กันครอบครัวจริงๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือสินค้าต้องดีก่อน
อืม
จ้ะถูก
ค่ะ
บริการต้องดี
ครับ
อืม
ราคาต้องจับต้องได้
อืม
อืม
ทุกคนก็ happy ใช่
อยู่ได้ละ
อืม
อ่ะเข้าไปติดตามใน
โอ้โห
Facebook Be Secret Thailand
ค่ะ